ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดอิโมจิโพสใน Facebook กันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะก็สามารถคลิกลิงกใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะแล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM k ม d s h e ี l t h กันแล้วนะคะสําหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะและใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะเอาไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมติ้งข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะหรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะแล้วคลิกเข้า สู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะและนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะวันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะแล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ใช้เป็นไลโพสอิโมจินะคะบริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่เราต้องการได้เลยนะก็ลองอ่านดูได้เลยนะคะความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะอยากได้อิโมจิตัวไหนนะคะก็สามารถเลือกกันไปได้เลยนะหรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันหาตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเรรราาาาาก็จะะะไปปที่หนนน้้ Facebook ขขขอองงเเเเคิดพต์ึมล เลยค่ะโพสต้องเป็นโพดสาธารณะด้วยนะและคลิกเข้ามาที่เวลาของโพดนะคะกดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่แท็บเลยแล้วก็ใส่ปริมาณวันนี้ก็จะเพิ่ม100นะคะข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะแล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อคืนแถบสีเขียวแบบนี้นะคะก็แสดงว่าทครการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะและสําหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจํานวนเงินไม่พอนะคะสําหรับผู้เข้ามาใช้บริการใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด5ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะช่องทางแรกค่ะจะเนการสแกน QR Code ทุกธนาคารคะ่ะก็เติมขั้นต่ํา1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน1นึ่งแสนบาทต่อครั้งมอเติม1,000พบาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีะะกเสกนนเง เราสามารถบันทึกรูปไปนะคะแล้วก็สแกนจ่ายกันได้เลยค่ะช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นแอปอั๋งเปา wallet ค่ะก็สามารถดาเนินการในแอปอังเปา wallet เสร็จสิ้นตามนี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะก็นําลิงก์นะจากแอปอังเปา wallet นะคะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะอันต่อมาค่ะก็จะเป็นชิวลเพย์นะคะแล้วก็มาใส่จํานวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็มันเริ่มที่การจ่ายของเราได้เลยนะคะอยากสแกนจ่ายหร, Money et, หรือผ่นนานทูมอนี่ wallet หรือแอปธนาคารต่างๆางางก็มีตามนี้ให้เลือกค่ะแล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนนนนนนะะะะะคคคคอออัตต่่่ไปปปปก็็็จเเเิิโโง ทางต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคําแนะนําด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดําเนินการตามไปได้เลยค่ะส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นทูมันนี่วอลเล็ตค่ะแล้วก็มาใส่จํานวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะแล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะส่วนขวามือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะไปดูเมนูต่ตอไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ แลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเลขรหรรัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่ราวมการสั่งซื้อไปเนาะส่วนขวามือตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดําเนินการอยู่นั่นเองนะสําหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือย,อยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกคําสั่งซื้อตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปพบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความ หรือต้องการใส่รูปภาพนะก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นํารูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะเมนูต่อไปนะคะจะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถจิ้คัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะแล้วก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก5%์ด้วยนะคะค่ะแล้วก็จะกลับไปดูที่ Facebook ข,ของเรากันนะคะไปดูยอดอิโมจิของเรากันนะ ตอนนี้นะคะยอดไลค์หรือยอดอิโมจินะคะโพสต์นี้ก็อยู่ที่64นะคะอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะยอดอิโมจิของเรานะจากเมื่อกี้นะคะมี64เองแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น277กันเลยเนาะกระแทบ,บจะใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะที่กดสั่งซื้อไปนะแต่เมื่อกี้เราเพิ่มไปแค่อันนะ0่ง้เาจะขึ้นมาเป็น200เลยก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะทางเว็บไซต์ก็ใจดีค่ะเขาก็ชอบแถมให้เราอยู่เรื่อยๆเลยนะคะก็แถมให้มาอีกตั้งเท่าหนึ่งเลยเนาะก็เราเข้ามาใช้บริการกันดู ะะและทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์เคบีเอมคีเหตุค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็เราเข้ามาใช้แล้วเ,เข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสําหรับวันนี้ใครสนใจนะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะหากวันนี้ผิดประกรันได้ไปเนาก็ขอไปไว้ในที่นี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสําหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ